างก็เลยตื่นเต้นไปนิดหน่อย
ทุกคนพรุ่งนี้พลอยได้รับภารกิจให้ไปตามหาหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งพลอยต้องตื่นตีสี่เลยนะโอ้โหไหวไหมเนี่ยทุกคนคือพี่ๆตอนนี้ห้าทุ่มสิบเจ็ดนาทีแล้วนะ
ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งแล้วนะคะทุกคน
พี่ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่เลยทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะแต่เราหานางไม่เจอ ใช่มีสองกันนะเอ้ยต้องหาใส่ของเออทุกคนเราเจอนายนะแต่ว่ากางเกงหนูเลอะมากเลยอ่ะนี่ยังไม่เห็นเลย
เห็นไหมให้พลอยรอตรงนี้ได้ไหม
ค่ะทุกคนสภาพเป็นของนางทุกคนเยอะมากคือทุกคนพลอยกลับมารอบสองตอนนี้หานางรอบสองเอาของไปเก็บแล้วกลับมาคนคือตอนนี้พลอยหาเลาะดูของกับอาอยู่ฮะ
ปีใหม่ ปีใหม่จะซื้อซอยมาฝากแม่
ทองคำก็เนี่ยตอนตอนพลอยมาวางไงพลอยมาตัวนั้นเออแล้วพลอยชิยางเขามานานแต่เบิ่งตำแหน่งพลอยเบิ่งบ่เป็น <laughs> บ่ฮู้จุดจุดจุดนี้พลอยมาสองครั้งสองตอนนั้นมาต่อนั่นก็มันบ่ได้นี่ห้างสตาร์ภาษามันตึกนี่ตรงไปข้างหน้าเออเพื่อเขามาให้ฉันหาห้องน้ำในนี่ก็มีห้องน้ำ
ฉันคิดว่าห้องน้ำไม่ใช่
โอ้ยแต่ซีมอยู่ทั้งภูก็มีเท่าไหร่อันใช่สิกินยังอ่ะเธอจะกินลูกชิ้นเนาะคนตอนนี้เรามีเจ๊ใจดีนะคะจะซื้อกิฟต์ไปให้เราด้วย เอ้าซื้อแล้ว
ซื้อแล้วจ้า
เอองามเนาะสวย
น่ารักไหม นี่แล้วก็เอามาสลับกันแล้วเราก็แบบ
ล่ะ
เอ๊ะ
ดูแต่งตัวทุกคนใครจะจำได้เนาะกลางคืนนี่นะยังไม่สว่างเลยตอนนี้ห้าโมงกว่าๆเองปะน่าสิห้าโมงป่ายนางว่านางจะซื้อทองปลอมไปฝากแม่ คือว่าทุกคนตอนนี้พลอยก็ยังไม่ได้ไปนะพลอยยังรอนางอยู่ตอนนี้สายแล้วยังอาหารกินขนมแล้วยังไม่ได้กินข้าวนางยังทำธุระไม่เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อเราจะไปกินข้าวกันทุกคนพลอยก็ไม่รู้นะจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่แน่ใจอ่ะคือตอนแรกที่พลอยใส่แว่นตามาว่าจะเซอร์ไพรส์ให้นางจำไม่ได้แต่นางดันจำเราได้ก่อนพลอยนี่แหละจำนางไม่ได้นางเอาซะจำไม่ได้ใส่แมสอย่างใกล้เลยทุกคนตอนนี้เรารอนางก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหลายจุดเลยวันนี้อ่ะเอ้ยคือว่าตอนนี้มันตึ้งมากค่ะแม่วิวมันได้คนไม่ได้คนหิวข้าวพอยังไม่เท่าไหร่พออยู่นอกนางนี่นั่งขาซาแล้วบ้างตอนนี้นะยืนเจ็บไปหมดแล้วบ้าง ทุกคนเดี๋ยวเราจะภาพตัดต่อไปเลย วันนี้แบบมีหลายคาแรคเตอร์มากค่ะ จึงเสียงนกมากไปธรรมชาติ ทุกคนตอนนี้พลอยพานางมาโลตัสมาหาซื้อของต่อดูสภาพ <laughs> นี่นางกำลังมาเลือกถุงกันน้ำนะคะทุกคน เอ้ยฟืนเสียงน้ำซื้อปะ <laughs> ซื้อปะแต่มันก็คือเกะกาแม่เหมือนเธอน้ำซันก็มีที่เธออยากได้ แต่ว่ามันสิน้อย แต่พอว่ามือถือเธอมีสองเครื่องเด้เพื่อเงินเพื่อกระเป๋าคิดเห็นตะกร้าเลยเอาไปติดในห้องน้ำเพิ่มเนาะแต่ก็หอมดีเด้ทุกคนรองพื้นตัวนี้ใช้ดีมากเวอร์เลยอายิง นี่กำลังมาเตรียมตัวหาเครื่องไปขึ้นสงกรานต์ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำบุญกันทุกคน สุดๆเราจะไปเข้าวัดเข้าวาค่ะ คือทุกคนคือว่าตอนนี้พลอยมาที่คาเฟ่นะ จะเป็นคาเฟ่แบบว่า อยู่แบบ อืม เป็นวิวธรรมชาติมากเลยทุกคน เออกลัวตกนะเรามากับสาวสวยนะนางอยู่ตรงนู้น นางจะไปนั่งที่สวยๆแต่เรามานั่งอะไรตรงนี้คะ นั่งอะไรตรงนี้อ่ะอากาศดีมากทุกคน ตอนนี้ฝนกำลังจะตกเลยอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะคะ แต่หนูมานั่งตรงนี้ ดูสวยๆเราไปนั่งตรงนั้น โอ้แม่เธอไปนั่งคนละที่คนละแดดเด้อวันนี้ทุกคน เออบรรยากาศดีมากเพลงแบบน่าอินไปกับบรรยากาศมากทุกคน เฮ้ยบรรยากาศดีสุดๆเลย ถ้าอยู่ใกล้จะมาทุกวันเลย <laughs> อยู่ไกลฮะเหรอ ต่อไปของเราเราจะไปทำบุญกันต่อ ตอนแรกเรามานี่ก่อนแล้วค่อยไปทำบุญทุกคนสวยๆของเราอยู่ตรงนู้นค่ะ คนคือว่าตอนนี้บรรยากาศมาเที่ยวของเรานะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นเอียงกัน <laughs> มาเที่ยวเออ ไม่ใช่ละมาประสบไฟเออโอ้ยฝนตกหากายวาสนา โอ้ย ได้วิวบ่ได้ซ้ำมืดตึ๊ดตื่อเลยทุกคน ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดแม่ยะซอมแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดแล้วค่ะ กับหญิงสาวสุดสวยค่ะ พอดีเราเพิ่งมาแต่เที่ยวมาแต่หาอะไรกินแล้วก็มันเป็นทางผ่านเราก็เลยแวะมาวัดค่ะทุกคนอ้าวพลอยมาครั้งที่สามแล้วค่ะทุกคนก็หญิงสาวคนนี้เขาเพิ่งมานะคะ ในวัดจึ้งมากเลยค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรามารอชมบริเวณวัด เดี๋ยวแจ้งจ้า YouTube มันไม่ได้เป็นจังใดมันลงแล้วมันงามใจหญิงหญิง yes YouTube นะเขาไม่ให้ต้องแต่งให้เลิศค่ะเขาให้ทำแบบธรรมชาติธรรมชาติ สวยเวอร์อื้อหือ
ต้องไป โอ้ ดาราสาว
โอ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์
นี่
ค่ะหญิงสาวเขาบอกว่าเขาสวดได้ค่ะ อ่านได้แบบเต็มๆ อย่าอ่านผิดอ่านถูกนะจ๊ะหญิง สู้ๆค่ะ ฉันรอบก่อนฉันไม่อ่าน ฉันอ่านผิดอ่านถูก รอบแรกฉันก็สวดตามเขา ตอนนี้เธอกำลังจะทำการสวดมนต์นะคะ ไหว้พระเวสสุวรรณ
ดาราสาวอะ
ตอนนี้เธอกำลังการสวดมนต์ไปนิดหน่อยนะคะ ไม่กล้าพูดแรง <laughs> ขัดสมาธิคนอื่น บรรยากาศตอนนี้ก็คนกลับหมดแล้วทุกคนเงียบมากเลย ปกติคนเยอะมาก แต่ว่าทุกคนกลับหมดแล้ว ใกล้จะมืดแล้ว สี่โมงหาห้าโมงแล้วทุกคน ว่าที่อากาศแบบไม่มีแสงตะวัน เพราะว่าฝนเพิ่งตกทุกคนเพิ่งหายตกเมื่อกี้นี่เอง ตกตอนเราไปอันนี้ไปถ่ายรูปไปกินกาแฟก็เลยมาวัดเกือบไม่ทันอ่ะ พี่คะใครที่แวะมาแถวนี้สามารถมาทำบุญได้นะคะ ที่วัดแม่ย่าซองค่ะ นี่นางจะมาครั้งแรกนะคะ ทุกคนนางเป็นอาพลอยเอง นางก็เลยตื่นเต้นไปนิดหน่อย ทุกคนมาทำบุญหลายรอบแล้วเลยปล่อยให้นางทำคนเดียว <laughs> นี่สวยจังค่ะ ต้องเอาผ้าสีแดงๆอ่ะม้วนออกแล้วไปมัดตรงที่ทุกคนมัดจ้าสาว เงินเลิศค่ะ
โอ้
โอ้กิ้วกิ้วกิ้วให้ไปหมดสายมันสายมันแบบว่าม้วนม้วนรอบเลย เอาสายมันม้วนรอบเลยจ้ะ
มันรอบเลยเหรอ
ใช่แต่ก็อย่ามัดนะ ค่อยมามัดที่ล่าง
เอาม้วนแบบ ให้มันนั่นเลยเหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่เออแบบนั่นแหละเออ yes yes ดีมากจ้ะหญิงสาว เสร็จแล้วค่ะทุกคนตอนนี้จะเดินทางกลับแล้วนะคะค่ะทุกคนตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
ต้องกลับ
เรามาทำบุญเสร็จแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดินทางกลับแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ